ทิศมันนี่อยู่บ่ล่ะเฮ้ย โอ้
ได้กันไหนดึงดึงก็ไม่ไหวหรอกอู้ดูหัวด้วยเมนเคยน้อยอยู่เนาะโอ้
โอ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้
<laughs>
มาทางนี้มาทางนี้ปลาบึกปลาบึก อันนี้ไม่ถึงห้ากิโล
บ่ถึง
ถึงไม่ถึงมาทางนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่น
พี่ใช่ไหม อุ้ยมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ทางนั้นแบบนี้เนี่ย
ไข่เปล่าวะอ้วนถูกวะ
บุกเลยว่ะมาทางนี้มาทางนี้ไปห้าสิบโลขึ้นมาสู้พี่มามาทางนี้ก่อนแกไม่ได้ยินหรือไงนั่น
มันสั่นปลามันสั่น
พอบึกแค่อะ
มันสั่น
บึกแค่บึกแค่
เสือไข่นั่นอ่า
ไอ้สักเข็ดเร็วๆนะเปียง
มาไว้ตรงนี้ก่อน
หมดปัญญาแล้วเนี่ยเลี้ยวไม่ได้
ห่วย
มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรุดไม่
แล้วดิ
ห่วย
ได้เลยน่ะเดี๋ยวมันดิ้นไม่ได้เลยน่ะ
งั้นก็มาถางแล้ว
เอามัดหางไว้แล้วมัดหาง มัดหางไว้เด้อ เอามาไว้เพียได้เฝ้าเฝ้าทำเวลานะเปียง
นี่ได้ตัวเดียวนี่แหละวันนี้
อืมอืมอยู่ไหม อยู่ไหมโอ๊ยตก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 อยู่ไหม ไปเลี้ยว ไปยัง ไปยัง ไปยัง
เอาตุ้ปุ๋ยมาใส่
ไปยัง อยู่หยุด
เจ้ยบ้านหาหลังหากินฮ้อค่ะ
อือแต่ได้แบบนี้จะสามสิบแล้วมีที่ได้นะนะเพราะตัวนี้มันเยอะ
เพียมันบ่อนอยู่บ่ทิศมันนี่อยู่บ่ล่ะเฮ้ย โอ้ เอามาพี่ฟาดใส่กันเลยมามัดไว้เพี่ย
อืม
มันไปนี่
เอามา
นี่
ก่อน
มัดไว้พี่
ของวัดเนี่ย
รู้แล้วเดี๋ยวรุดเดี๋ยวมันจะเลี้ยความมา
เรือนั่นพาเรือปิ้นนั่นเลย
มันที่พา
ตัวนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
เลื่อนลากกันนี่ มันที่ไปทั่วนะ เอามาไปฟังเถอะ
อีตัวนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยที่ไงโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเออ
เอาไว้ที่หลังทั้งหลัง
โดดไหมเนี่ย โดดไหมเพียงทางทางโดดไหมโดดไหมฮะจุ๊บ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 ไปแล้ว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
มาพี่มาพี่เอาปลาปลามาฟังพี่เร็ว
หมูเหี้ยก็รู้เนาะทางไปนี่เลยเนาะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอามันเอามาจากสายละเสียกนะ
ใจเย็นใจเย็นบิดแหอย่างเดียว เดี๋ยวกันจับบิดจับบิดจับบิด
สาวรถไอ้สักวันไม่รถ
หูกันนะตัวใหญ่น่ะ
ถือกอยู่แต่ว่าตัวน้อยเอาสวิงสวิงสวิงก็ได้ สวิงเอาสวิง
เอามามัดไว้ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันดิ้นเรียกความ
ไหน
ยังไงวะเนี่ยเราตรงไหนปะ
โอ้มันบ่ตัวใหญ่ดอกอะนะอ๋อ
เอา
ของอันนั้นใส่อะไรล่ะคุย
ตัวกันนี่
ไหนอะคุณหมอบอกเขาดิว่าปลาใหญ่ที่ว่าเราขอไว้สิบเอ็ดตัว
เอ๊ะมัน มันสวย
มันนี่มันบ่ใหญ่ดอกจ้า
เนี่ยเป็นฝั่งมันสวยกัน
ทำนี่เลยหาคืนแต่น้องไม่ได้
แค่
ตอนเราแพ้เขาร้อยเหนียวนี้มันก็ทำเด็
คืนเนี่ย
นี่โอ้ลุกขึ้นของใหญ่แล้วปัดที่นี่อยู่แล้ว
คนเดียวนะแกคนเดียวเอง
อืม
ที่มองที่มาเอาคืนเขาอย่าว่าแต่เนาะโอ้เหมือนว่ากระดาษได้ตัวเดียวนี้บอกพี่ว่า
โอ้